เรื่องลับวิญญาณหลอน เรื่องลับวิญญาณหลอน ตอน โค้งนี้คนเจอกันบ่อย เมื่อวันที่ 21 ธันวาคม 2559 ผมเดินทางออกจากกรุงเทพประมาณบ่าย 2 โมง เดินทางคนเดียวด้วยระยะทาง 500 กว่ากิโลเมตร ใช้เวลาขับรถประมาณ 8 ชั่วโมง ถึงบ้านก็ประมาณ 4 ทุ่ม แต่เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนั้นก่อนที่จะถึงหมู่บ้านผมนะครับ ช่วงประมาณเกือบ 4 ทุ่ม ผมเดินทางมาถึงหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่ง ซึ่งอยู่ห่างจากหมู่บ้านผมเพียงไม่กี่กิโลเมตร เมื่อมาถึงโค้งโค้งหนึ่ง ซึ่งเป็นโค้งทางออกจากหมู่บ้าน ลักษณะคือโค้งขวาแล้วก็โค้งซ้าย ไฟข้างทางนั้นไม่มีเลย ซ้ายมือจะเป็นต้นจามจุรีขนาดใหญ่มาก ถัดไปนั้นเป็นสระน้ำขนาดใหญ่ของหมู่บ้าน ลองนึกภาพดูนะครับ สองข้างไม่มีไฟ มืดไปหมด มีรถผมคันเดียว บ้านคนแถวนั้นก็ปิดไฟนอนกันหมดแล้ว พอผมขับรถจะเข้าโค้ง หางตาผมก็สังเกตเห็นอะไรแวบๆตรงข้างทาง ฝั่งซ้าย ผมก็เลยตัดสินใจหันไปดูในขณะที่มือทั้งสองนั้นยังบังคับพวงมาลัยเข้าโค้งขวา แล้วสิ่งที่ผมเห็นทำให้ผมตกใจสุดขีด ผมเห็นร่างขนาดใหญ่สีดำ ความสูงนั้นประมาณ 180 เซนติเมตรได้ พอร่างนั้นสูงเท่าเกือบหลังคารถผมเลย มันวิ่งอยู่ข้างๆรถ วิ่งแข่งกับรถผม มันไม่ได้วิ่งตามนะครับ แต่มันวิ่งข้างๆรถผมเลย ผมตะโกนร้อง เฮ้ย ออกมาอย่างสุดเสียง ตัวผมชาไปหมด ขนลุกไปทั้งตัว ตอนนั้นผมทำอะไรไม่ถูก แต่ยังดีที่มีสติคุมรถไม่ให้รถเลยโค้ง ตอนนั้นผมเข้าใจความรู้สึกของคนเห็นผีเลยนะครับว่า ไม่มีใครหรอกครับที่จะมีสติท่องพุทโธ สตินั้นหลุดไปหมดแล้ว แต่พอผมขับรถผ่านโค้งนั้นมาได้ ร่างนั้นก็หายไป พอผมได้สติกลับคืนก็เข้าโค้งตามปกติ ผมมองดูเข็มไมล์ปรากฏว่ามันอยู่ที่ 140 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ผมรีบลดคันเร่งลง ตัวนั้นชาหน้าชาไปหมดครับ พอมาถึงบ้าน ผมพยายามทำตัวปกติ พ่อหาข้าวปลาให้ผมกิน ในระหว่างนั่งกินข้าว ผมถามพ่อว่า พ่อ ที่โค้งหมู่บ้านของเรามีคนตายหรือเปล่าพ่อ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่อยู่บ้านแถวๆนั้นนะครับ มีคนตายหรือเปล่า เอ้ยพ่อก็ไม่รู้ว่า แกน่าจะยังอยู่นะทำไมเหรอ ผมก็ได้แต่นั่งนิ่งเงียบ หลังจากกินข้าวเสร็จ อาบน้ำแล้วผมก็ขึ้นบ้านนอน พอรุ่งเช้าผมเลยลองถามแม่ดู แม่อาจจะรู้ แม่ก็บอกว่า
โค้งนั้นน่ะ คนเจอกันบ่อย บ้างก็เป็นตัวดำๆ ออกมาให้คนเห็น ออกมาไล่ขับรถมอเตอร์ไซค์จนล้ม บ้างก็ออกมาเป็นแสงแวบๆคนในหมู่บ้านเราน่ะเวลาผ่านทางนั้นน่ะเจอประจำจนพากันกลัวแล้ว หลัง2 ทุ่มไปแล้วนะไม่ค่อยมีใครออกจากบ้านหรอก แต่ก็ยังไม่มีใครรู้นะ ว่าตกลงน่ะมันเป็นตัวอะไรกันแน่ บ้างก็ว่าเป็นผีกระสือ บ้างก็ว่าเป็นของไม่ดีที่คนเขาเอามาปล่อยทิ้งลงสระ
ซึ่งของไม่ดีในที่นี้หมายถึงพวกของขลังคุณไสยต่างๆที่คนเขาไม่รักษาไม่ปฏิบัติแล้วเอาไปโยนทิ้งครับ ทุกวันนี้มันก็ยังคงคาใจผมอยู่เหมือนเดิมนะครับว่าสิ่งที่ผมเห็นน่ะ มันคืออะไร ผมมีสติสัมปชัญญะทุกอย่าง ไม่ได้กลัวจนคิดไปเอง เพราะผมนั้นเป็นคนที่ไม่กลัวผี แต่ถ้าเจอก็ตกใจหลอนกันไปเหมือนกัน ล่าสุดประมาณกลางเดือนมกราคม แม่โทรมาเล่าให้ฟังว่ามีคนในหมู่บ้านน่ะเจออีก เป็นลุงคนหนึ่งที่แกขับมอเตอร์ไซค์กลับจากนา ตอนประมาณ2 ทุ่มกว่าๆ แกเห็นร่างใหญ่สีดำทะมึนยืนอยู่ข้างทาง ลุงก็เลยรีบขับ ไปตามคนในหมู่บ้านมาดู พอกลับมาดูอีกทีมันก็หายไปแล้ว สรุปคือใครผ่านทางนั้นก็โดนกันหมด ถ้าเป็นผีก็ถือว่าเฮี้ยนมาก แต่ว่า ผมว่ามันไม่ใช่คนหรือว่าสัตว์อย่างแน่นอนครับ ขอยืนยัน ว่าเรื่องที่ผมเจอนั้นมันเป็นเรื่องจริงทั้งหมด ไม่ได้ปรุงแต่งอะไรทั้งสิ้นครับ กราบขอบคุณนะครับที่ติดตาม แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ